วันนี้มาพบกับคุณครูกระต่ายเดี๋ยวเรามาลองสุดข้าสุดคูณกันนะคะตามคุณครูมาเลยสุดคูณแม่สองสวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาท่องสุดคูณแม่สองไปหน้าแล้วก็ย้อนกลับนะคะเริ่มค่ะสองหนึ่งสองสองสองสีสอง 1, สา

สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เกป็นสี่สเป็นสี่สิบเป็นสี่สิบแปดสี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดเป็นสีเป็นสี่สิสี่เก้าสามเดดสี่หกยีห้ายี่สิบ

1> 6 1 6 6 2 10 2 6 3กสอง4ิบสอง6 6 36, 6 7, 42, 6 8, 48, 6สิบแป8หกสี่ยีเป็น6 0 6ิ1เป็น66 62เป็น72 6 2เป็น72 61เป็น6 6 6 0เป็น6ก6ส6ุดคูณแม่เจ็ด

สุดคูณแม่สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบแปดแปดสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบหกหกสิบสิบห้าห้าสิบ

1ิบสองสิบเอ็ดเป็น1นึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองแปเมดสองเจ็ดแหกเจดที่สิบสี่องหนเด็กๆฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ